ทั้งหมดที่เราดูเมื่อกี้นะคะ สรุปแล้วคือไซส์ซื้อคันนี้ค่ะ MGHS สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้ระบบ safety ต่างๆ ปุ่มต่างๆ ที่อยู่ภายในรถ MG HS กันนะคะ โดยเซลล์ของ MG กันเลย เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 6ทิศทางนะครับมันจะสังเกตดูจากทางนี้นะครับ
จ้ะ หมดทิศทาง
มันจะมีแกนแนวนอนกับแกนแนวตั้งนะครับแกนแนวนอนจะสูงครับ
ค่ะ
ต่ำหน้าและหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าลองปรับดูนะครับ
ค่ะ จ้ะ
แล้วส่วนอีกอันนึงคือแกนแนวนอนจะเป็นเอ็นหน้ากับเอ็นหลังผมจะเรียกเองว่าหนุนหลัง
เอ็นเบาะ หนุนหลัง
นี่ครับ
มันจะ
มันจะทำให้หลังช่วงล่างมันจะเหนื่อยน้อยครับ ตรงหลังล่างหมุนหมุนหมุนอย่างนี้ครับ
อ๋อ ดัน
หมุนขึ้นกับลง
ขึ้นอ๋อ โอเคค่ะ
ชอบไม่ชอบแล้วแต่นะครับ อันนี้
ค่ะค่ะ
นะครับ
ได้ได้ดี
โอเคส่วนพวงมาลัยนะครับ จะเป็นสี่ทิศทางเข้าออกขึ้นลงนะครับ
ค่ะ
ลองปรับดูก่อนได้ครับ ตรงนี้กดลงเลยครับ
ตัวนี้
ดึงลงเลยหนักหน่อย
กดลงละ
ครับผมลองขึ้นลงก่อนเอาให้มันพอดี แล้วกดเข้ากดออก อันนี้ลอง
อันนี้ขึ้นปรับขึ้นลง
ครับ ขึ้นลงครับ
สี่ทิศทาง
แล้วก็เข้า
อ๋อ <laughs> สี่ทิศทางนี้
โอเคครับ
โฉย
ก็เดี๋ยวลองปรับดูนะครับ เพราะว่ามัน
จ้า
หลายอย่างอยู่
ขึ้น
นะครับเอาให้พอดีถ้าพอดีแล้วก็ดึงสลักคืนครับเดี๋ยวผมช่วยจับ
โอเคค่ะ ได้จ้ะ แล้วก็ ค่ะ
โอเค ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของขออนุญาตชี้นะฮะ ในส่วนของ
จ้ะ
ปรับ การฉายไฟของไฟโปรเจคเตอร์ข้างหน้านะครับ
ค่ะ
3คือใกล้สุด 0คือไกลสุด
อืม
นะครับเผื่อในกรณีที่บรรทุกของหรือมีคนนั่งเยอะอย่างเงี้ยครับ
อ่า
รถมันแหงนขึ้น คุณพี่
แต่ถ้าเอา
ก็สามารถ
ปกติมัน
สัก2 1อันนี้ครับประมาณนี้ครับ
อ๋อสองหนึ่งกับสองโอเคค่ะ
แต่ผมปรับตรงนี้ไปเลย แต่จะเห็นผลชัดในตอนกลางคืนนะครับ เพราะมันจะเห็นลายไฟมันขึ้นลงได้เลยผมอันนี้นะครับ
อืม โอเคเลย
จะเป็นช่องเก็บของเหรียญโอเค
จ้ะ
แล้วส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของกระจก มองซ้ายมองขวานะครับกระจกซ้ายขวาครับผม
กระจกตัวนี้
อันนี้จะเป็นพับกระจกนะครับ
จ้ะ
อันนี้คือกัน
ค่ะ
<laughs> เด็กเล่นนะครับจะอยู่ตรง
โอเคก็คือครบทั้งหมดสี่
ใช่ครับเหยียบเบรกสตาร์ทให้ผมหน่อย ครับกดแตะเลย
แต่สตาร์ท
แตะเฉยๆครับ แตะแป๊ะเดียวพอ โอเคนะครับ เช่นสมมุตินะครับ ผมกด
ค่ะ
L เนาะ
กด L
กด L โอเค หลังจากกด L ก็มากดตรงนี้ อันนี้คือลง นะครับ
อ่า
ขึ้น
ค่ะ
ซ้ายขวา นะครับ จะอยู่อย่างนี้เด้อ
ค่ะ
ส่วนข้างขวาก็ทำเหมือนกันนะครับ ถ้าต้องการถ้าเสร็จแล้วก็กดให้ไฟสีส้มมันออก
ค่ะ จ้ะ ไฟส้มอ่อนแล้วค่อยกด
ครับ
R
ก็กดปกติครับตรงนี้นะครับ
จ้ะ
เมนนวลอยู่นะครับ เอามือจับได้เลย <laughs> เอามือจับบิดได้เลย
อัน นี้เป็นแมนนวลนะ
ใช่ครับ จับบิดได้เลย
จ้ะ
โอเค
มีอะไรอีกไหม
แล้วถัดไปเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝั่งนู้น
ได้ค่ะ
เจ้าตรงนี้นะครับ เปิดปิดแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ AC
เฮ้ยแต่ตอนแรกมันไม่มาขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ
อ๋อ ตอนแรกมันจะอยู่หน้าจอมันจะขึ้นให้ถามว่าให้กดติ๊กแล้วก็ตกลงเฉยๆครับ
มันจำไม่ได้
ไม่มีอะไร
อ๋อเหรอติดแล้วเราค่อยอ๋อ
ครับติ๊กแล้วก็กดตกลง
เมื่อกี้หาไม่เจอเอง
ครับผม
จ้ะปรับแอร์
ตัวนี้นะครับ เปิดปิดแอร์จะอยู่ตรงนี้ นะครับหรือกดตรงนี้ค้างไว้
ไอ้ปิด จ้ะ
ค้างไว้จนกว่ามันจะติดก็ได้ คือเปิดคือปิด อันนี้คือวิธีลัดเนาะ
อ๋ออ๋ออันนี้คือ
วิธีลัดครับ
ดูต้องดูอันนี้อีกที
ใช่ครับผม
ค่ะ
โอเค เปิดปิดแอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ
จ้ะ
แล้วก็ AC เนี่ย จะเป็นถ้าแอร์เย็นไม่เย็นให้มาดูตรงนี้ก่อน
อืม
นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่ขึ้นมันจะมีแต่พัดลมออก
จ้ะ
นะครับ ตัวนี้จะเลือกเป่าหัว เป่าหัวเป่าตัวหรือเป่าเท้านะครับ เช่นสมมติถ้าเป่าหัวเฉยอันนี้เป่าตัว
จ้ะ
อันนี้เป่าเท้า
ตัว
สัมผัสได้
อ่ามาแล้วค่ะ
มาเนาะ
อ๋อก็เลือก
แต่เอาเลย
แตะเอาเลยอ๋อเล่นรถตายยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ อ๋อ ไม่ <laughs> เป็นไรครับแล้วส่วนตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับ
ดี <laughs> จ้ะ
อันนี้จะแจ้งอุณหภูมิภายนอกด้วย
ได้ฝั่งนู้นฝั่งนี้จ้ะ
ครับผม อันนี้จะเป็นแรงลมนะครับ ถ้าแรงสุดก็อยู่ที่ประมาณเบอร์8
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เบอร์3เบอร์2พอดี
จ้ะ
นะครับ อันนี้อากาศนอกรถหรืออากาศในรถนะครับ
อืม
ให้แนะนำมาเป็นอันนี้ไว้
ค่ะ
นะครับ โอเค เสร็จแล้วของเรื่องแอร์นะครับ
ในรถ
โอเค ผมขออนุญาตปลดล็อกตัวรถก่อนนะครับ
ตั้งค่ะ มันต้องอัปเกรดบ่อยไหมคะ
อัปเดตบ่อยไหมถ้ามีอัปเดตแบบครั้งใหญ่ๆมาเขาจะมีแจ้งเป็นข้อความแจ้งครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับมีให้กดแค่ครั้งเดียว
จ้ะ
ขออนุญาตเปิดระบบไว้เลย
เออ
เงียบไหมฮะ
เงียบอย่างนี้หน่อยต่างกันเยอะเลยค่ะ
ครับเราแป๊บนึง ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ
เราเสียงคนเสียงค่ะ
อันนี้คือกลับหน้าจอ home นะครับ
อ๋อให้กดตัวนี้
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในอนาคตนะครับ ใช้ไปแล้วแบบเสียบไอ้นู่นไอ้นี่ปุ๊บ error
อืม อืม
กดอะไรไม่ติดนี่ให้มากดอันนี้ค้างไว้ประมาณ10วินะครับ
โฮม ค่ะ
กดให้จนจอดับไปแล้วขึ้นเครื่องหมาย MG แล้วค่อยปล่อย มันจะเป็นการ hard reset ของเขานะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้คือตั้งค่าตัวรถ นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเข้าเมนูแอร์นะครับมินิส่วนตรงนี้จะเป็นไล่ฝ้าหลังครับ
ค่ะ อืม
มันจะเป็นเส้นความร้อนแทน มันไม่ได้มีลม
จ้ะ
แต่ถ้าอันนี้ไล่ฝ้าหน้า
อืม
นะครับ กดแล้วลมมันจะขึ้นตรงนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับ
จ้ะ แรงจริง
กดยกเลิกไปนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าไว้ นะ โอเค ขออนุญาตตั้งค่าตัวรถครับ ตั้งค่าตัวรถก็จะเป็นการตั้งค่าไฟ ambient หรือไฟตัวนี้นะครับ
อืม ไฟสีแดงๆตรงนี้
สามารถปรับเปลี่ยนเองได้6 4 สีแล้วแต่จะชอบนะครับ
จ้ะ
แต่ผมขออนุญาตตั้งเป็นค่านี้ไว้ก่อนว่างๆอยู่บ้านค่อยลองเล่นดู
อ่ะ จ้ะ
<laughs> แนะนำให้สตาร์ทรถทำด้วยนะครับ
อ่ะ จ้ะ
<laughs> โอเค แล้วก็การล็อกประตูจะเกี่ยวกับว่าถ้าล็อกประตูแล้วให้กระจกพับไหมอะไรเงี้ย คือเราตั้งค่าเองได้นะครับ
อืม
ส่วนวันนี้ประตูท้ายครับ ประตูท้ายเนี่ยส่วนมาก 100% ก็คือเปิดสุดอยู่แล้วแต่เราในกรณีที่เราไปจอดที่มันแคบหน่อย
อืม อืม
อาจจะตั้งมาสักเหลือสัก
อ๋อเราก็ต้องปรับ
48 เงี้ยครับ มันก็องศามันก็จะตามนั้นนะครับ
อ่ะดู ค่ะ
อันนี้ผมก็ตั้งไว้ 100% แหละมาตรฐานอยู่แล้ว
จ้ะ
โอเค ตั้งค่าโหมดการขับขี่ยางล้อรถกระจกมองข้างนะครับสามารถตั้งค่าได้อยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ
ลองกดดู
ล็อก
แต่ส่วนมากตรงนี้จะเป็นการตั้งค่ามาตรฐานอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้ารูปรถนะครับ ก็คือตั้งค่าตัวรถ อันนี้ก็คือปุ่มโฮมปกติ
อืม
นะครับ การใช้แผนที่เบื้องต้นนะครับ เบื้องต
ค่ะ
้นนะครับ แผนที่เราจะเป็นของทอมทอมจะเตือนด้วยว่ากล้องอยู่ไหน
อืม จ้ะ
นะครับ ส่วนมากเขตปริมณฑลจะแจ้งนะครับ แต่ตรงนี้ก็ ยังอัปเดตมาเรื่อยๆอยู่ ตรงนี้นะครับ คือสถานที่ตรงนี้เลย
อืม
นะครับ แต่ถ้าสมมติเนาะ สมมติว่าเราอยากตั้งตรงนี้เป็นบ้าน หรือ
อืม
ให้คุณพี่ชายไหม
ค่ะ
แล้วพี่ชายกลับบ้านเนาะครับเนาะ พี่ชายกลับบ้านปุ๊บสมมติว่าพี่ชายอยู่ตรงบ้านละใช่กดตรงนี้
ค่ะ
กดตรงนี้ก็ได้ นะครับ กดค้างไว้นะฮะ
ค่ะ
แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ มันจะขึ้นหมายบอกแล้วกดจุดๆๆให้เพิ่มสถานที่ของฉัน
ค่ะ แล้วเขาบอก อ๋อ
แล้วก็พิมพ์ว่า
บ้านหรืออะไรเงี้ย
บ้านก็ได้
จ้ะ
นะครับ
อ๋อกดแช่แล้วบวกไว้
แช่ไว้แล้วก็บวก แล้วก็กดจุดๆๆนะครับ
ค่ะ
คนที่ชมคลิปอยู่นะครับ ถ้าสมมติผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วส่วนแผนที่ของเรานะครับ สามารถค้นหาที่พัก จาก Agoda แล้วก็ร้านอาหารจากวงในได้
จ้ะ
ในกรณีที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่รู้จะไปไหน
อ๋อ อืม จ้ะ
นะครับ จะเข้ามาในนี้แล้วก็กด
หาจาก Agoda แล้วก็วงในได้
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นโรงแรมโมเทลกับร้านอาหารหาโรงแรม นะครับ แล้วก็ ส่วนเพิ่มเติมนะครับ ให้ลองเอาโทรศัพท์มาสักเครื่องไหม
ได้บลูทูธ
เพลง
ร่วมโทรศัพท์ค่ะ
มุมล่างขวานี่นะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเลือกโหมดเพลงออนไลน์
ให้
เพลง USB USB 1 USB 2 แล้วก็เพลงบลูทูธ
อ๋อ
อันนี้คือเพลงบลูทูธ
ค่ะอันนี้คือเราเลือกบลูทูธละ
ถูกต้องครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อกหน้าจอนะครับเผื่อตอนกลางคืนมันแสบตา
ค่ะ เออแต่แสงสว่างปิดหน้าจอได้แค่นั้นใช่ไหมคะมืดกว่านี้ได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ
สงสัย
หน้าจอแสดงผลครับ ตั้งค่าหน้าจอแสดงผล
ค่ะ อืม
นะครับ
เป็นอ๋อ
ก็อัตโนมัติ ตัวนี้ถ้าเข้าโหมดกลางคืนไฟหน้ารถทำงาน แล้วก็เซ็นเซอร์มันจับว่า โอเค
มืดแล้ว
เราเปิดไฟ อันนี้มันจะค่อยๆหรี่ลงให้
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าปิดไฟนี้อาจจะสว่างวับขึ้นมา
อืม
ตั้งเป็นอัตโนมัติก็ได้ กลางคืนก็ได้ กลางวันก็ได้ แล้วแต่
อืม ค่ะ
นะครับแต่
ก็ปรับความสว่างอีกที
ครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาตรงนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะ
จ้ะ
ตรงนี้นะครับเราไล่ลงมา
ใช่
ตรงนี้นะครับ จะเป็นช่อง USB แล้วก็ช่องที่เสียบบุหรี่ นะครับ ดึงมาเลย
จ้ะ
นะครับ เก็บไว้ก่อน โอเค USB 2 ช่องนะครับ ถ้าต้องการเชื่อมต่อโทรศัพท์ Android ก็รบกวนเสียบช่องนี้นะครับ
อืม
เห็นไหมเอ่ย มือผมอ้วนจังเลยในกล้อง
เห็น เห็นเห็น
<laughs> นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Easy Connect นะครับ ของ Android จะมีแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่
อืม
เสียบปุ๊บ มันจะเป็น Mirror Link
อืม
Link คือสมมติอันนี้เปิด YouTube อันนี้ก็จะขึ้น
ค่ะ อ๋อเหรอ
อันเดียวกันกับโทรศัพท์ ใช่ครับ แต่ผมใช้ Apple <laughs> แอร์เข้าได้
อืม
3 ทางครับ 1 2 3 นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นคำสั่ง iSmart
อืม
นะครับ เราจะเรียก iSmart เราเรียก Hello MG ก็ได้ หรือเราจะกดตรงนี้
ค่ะ
หรือเราจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวกดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
เปิด Sunroof ไมค์เขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ไมค์เขาจะอยู่บริเวณนี้ไมค์สั่งคำสั่งเสียงไมโครโฟนโทรศัพท์จะอยู่บริเวณนี้
อืม ค่ะ
สามารถสั่งแล้วคุยอย่างนี้ไม่ใช่คุยอย่างนี้นะครับคุยอย่างนี้นะครับ
จ้ะจ้ะ
โอเคอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นของม่านนะครับม่าน
จ้ะ
อันนี้จะเป็นกระจก
อ่า
นะครับถ้าอันนี้เปิดสุดแล้วนะมันยังไม่สุดนะฮะเราต้องดันแช่ไว้นิดนึง โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
โอเค
เปิดสุดประมาณนี้
ครับผม โอเคค่อยปิดนะครับ
ค่ะ มันจะมีม่านกับกระจก
โอเคครับตัวนี้ก็ไฟซ้ายไฟขวานะครับอันนี้ก็ตั้งค่าให้เปิดประตูผู้ไฟในรถก็ติดด้วยตั้งได้เลย
จ้ะ
นะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือไฟ
ไฟขวาเฉพาะข้างขวาครับไฟแยกฝั่ง
ไฟอันนี้ตัวนี้ จ้ะ อืม
ข้างหลังก็กดตรงขาวๆได้เลยนะฮะแล้วแพนกล้องไปดูกันนะ
ค่ะ
ตรงขาวๆตรงที่ด้ามจับก็กดตรงนั้นได้เลยมันจะเป็นไฟขึ้น
จ้ะ ค่ะ
นะครับ โอเคเรามาต่อกันที่บริเวณ ของผู้ขี่ นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเปิดฝาท้ายนะครับการเปิดฝาท้ายรบกวนลูกค้าต้องอยู่ในเกียร์
ค่ะ
P ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยเอง
อืม
กดค้างจนได้ยินเสียงนะครับ
ค่ะ
แล้วปล่อย
อืม
ได้ยินเสียงแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ รีบไปดิ โอเคอันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
นะครับผมอันนี้เป็นโหมดการขี่มีให้เลือก5โหมดตรงนี้อยู่
ค่ะ
normal ใช่ไหม
อ่า
normal กดไปทีนึงจะเป็นสปอร์ต
ค่ะ
กดไปทีนึงจะเป็น custom
อืม
กดไปทีนึงจะเป็น eco นะครับน้ำหนักพวงมาลัยแต่ละโหมดก็จะต่างกัน
ค่ะ
eco จะเบาสุด
ค่ะ
นะครับสปอร์ตจะหนักสุด normal ก็กลางๆนะครับ
ค่ะ
custom ก็เลือกได้อีกอันนึงคือโหมด super sport นะครับกดตรงนี้ เข็มจะเป็นสีแดงทุกอย่างจะเป็นสีแดงครับ
อืม ค่ะ อ่า
รถจะให้อัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับตัดรอบก็จะสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
กินน้ำมันก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ
ใช่
โอเคตัดปุ๊บเข้าออกหมดตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ในส่วนของมีเดีย นะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับปิดเสียงเพลงถัดก่อนหน้าเพลงถัดไปครับรับสายวางสายตรงนี้ได้เลย
ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติตรงนี้ SRC นะครับจะเป็นโหมดการเล่นมีเดีย เช่นสมมุติว่าฟัง FM อยู่กดทีนึงจะเป็น AM กดทีนึงจะเป็นเพลงบลูทูธ
อืมอ๋อเปลี่ยนโหมด
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วส่วนอันนี้จะเป็นหน้าจอของผู้ขับขี่นะครับควบคุมหน้าจอผู้ขับขี่นะครับ
อันนี้คือเพลงหน้าจออย่างเดียวเลย
กดลง ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ครับ trip A trip B นะครับน้ำมันเฉลี่ยวิ่งได้เท่าไหร่นะครับความเร็วเท่าไหร่เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
กดอันนี้จะเป็น trip A กับ trip B นะครับก็ยังไงก็กดค้างไว้เพื่อ reset อย่างนี้นะครับ
อืม
โอเค แล้วกดขวาไปอีกครับในกรณีที่คุณลูกค้าเนี่ยกดเซตการตั้งค่าแผนที่ไปสักไหนสักที่หนึ่งตัวนี้ก็จะบอกว่าสมมุติว่าอีก500เมตรเลี้ยวซ้ายในนี้บอก500เมตรเลี้ยวซ้ายคุณลูกค้าตรงนี้ก็จะขึ้นว่า500เมตรจะเลี้ยวซ้ายนะ
ค่ะ อ๋อมันก็คือไปด้วยกัน
ครับผมคุณลูกค้าจะได้ไม่แบบลาดสายตาจากนี่มานี่แค่ลาดจากนี่มานี่พอ
จ้ะ จ้ะ
นะครับสบายๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเพลงนี่แหละครับ
เรื่องโหมดเรื่อยๆหยุด
ถ้าสมมติต่อฟังเพลงบลูทูธอยู่นะ
จ้ะ
ฟังเพลงชื่ออะไร ยิ้มมาของบุกิไลออนนะครับ
อ่า
แล้วก็อันนี้ดีหน่อย เมมชื่อว่าอะไรไว้
ชื่อ
มันก็จะขึ้นตามอันนั้นเลย
จ้ะ อืม
นะครับ
อ๋ออันนี้คือกรณีที่เราเลือก อันนี้มาอยู่ในนี้
ต่ อบลูทูธครับมันถึงขึ้น
อ๋อ
ครับผมก็จะเป็นแบบเมมว่าประวัติการโทรล่าสุดเป็นใครเงี้ยก็เปิดดูในนี้ได้เลยแล้วก็กดโทรออกในนี้ได้เลยไมค์ก็อยู่นี่
อืม จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
กดไปอีก อันนี้ก็จะเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ถ้าถูกดึงเข้ามาจะมีเซตของนี้เดี๋ยวอย่าเบรกให้ผมหน่อยนะครับ
แป๊บนะ
โอเค มาถัดมานะครับ ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวทั้งหมดเลย ไฟขวา ไฟเลี้ยวซ้าย
ไฟเลี้ยวฝั่งนู้น
นะครับ ครับผม และในส่วนของตัวนี้นะครับ ลูกค้าเห็นเนาะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นไฟหรี่
อืมอันนี้ไฟหรี่
อันนี้เปิดไฟเต็ม นะครับ
ค่ะ
บล็อกถัดมา อันนี้ไฟตัดหมอกหน้าครับ จะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้สีเขียวน้อยๆ
จ้ะ
ตรงนี้เนาะ
ตัดหมอกหน้า
ครับผม อันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกหลังนะครับ 1 2 3มันจะเป็นสีส้ม ขึ้นฝั่งเดียวนะครับ ไม่ต้องตกใจ มันจะขึ้นฝั่งเดียวนะครับ บางคนเข้าใจว่าหลอดขาดไปเปลี่ยนโดนช่างตีหัวอีกอะ
เออ
<laughs> โอเค ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็นตั้งไฟ auto ก็คือบิดลงมา มันจะเป็นสปริงเด้งกับ
จ้ะ
อันนี้ auto light off auto lighting system active เงี้ยครับ มีให้เปิดหรือปิดด้วย นะครับ แล้วก็อันนี้มันจะมีระบบหนึ่งคือ ถ้าสมมุติว่าตั้งเป็น auto ไว้แบบนี้ สีเขียวแบบนี้ เวลาเข้าที่มืด
ค่ะ
มืดมากๆ ตัวรถจะเปิดไฟสูงให้
อืม
แล้วพอมีรถสวนมา มันจับได้ว่ามีไฟของรถคันนี้เข้ามาเนี่ย เขาจะดับไฟ เขาจะหรี่ไฟให้
เขาจะรีเป็นไฟต่ำแทนเองอ๋อค่ะ
ใช่ครับไม่ต้องห่วง นะครับ
เออออโต้ก็ดีทั้งนั้น
โอเค อันนี้ Adaptive Cruise Control นะครับปุ๊บกดเซตไปปุ๊บ
ค่ะ
มันก็จะเป็นเซตที่ 90นะตอนความเร็วตอนนั้น
จ้ะ อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาจับตัวรถได้ มันจะมีรูปรถข้างหน้าขึ้น มันก็จะกลายเป็นการตามคันหน้าแทน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพิ่มความเร็วตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้มันจะดันขึ้นได้นะฮะ
อืม จ้ะ
แล้วก็ดันลงได้
จ้ะ
นะครับ ส่วนการดึงเข้ามา2ทีเหมือน double click เมาส์นะครับ ดึงตึ๊บมันจะเป็น traffic jam control นะครับ เขาจะช่วยเราขับตอนรถติดเยอะ
อ่าให้มันไหลตามเขา
ๆครับ ใหญ่ก็อยู่ๆตาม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 อย่างเงี้ยนะครับ
เนี่ยแหละ
บางคนกลัวไม่กลัวชอบไม่ชอบมีให้ปิดเปิดนะครับ
ตกใจ
ง่ายๆ โดยการผลักออก
ผลักออก
ผลักออกเฉยๆครับผลักสุดเลย
จ้ะคือเมื่อกี้เอาตับมาสองครั้ง
แค่นี้ก็เสร็จละ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาจะเป็น cruise control ครับดึงเข้ามา2ครั้งจะเป็นในตัวนี้
จ้ะ เป็น
โอเค
แบบแจม
ครับ traffic jam เนาะขออนุญาตนะครับ
แจม จ้ะ
โอเค ส่วนด้านขวานะครับ
ด้านขวา
ดึงเข้ามาจะเป็นการฉีดน้ำนะครับ
อืม
โอเค อันนี้จะถ้าสมมุติต้องการให้มันปัดทีนึง
อืม
นะครับ ก็แค่กดลงมาทีนึง แต่นอกนั้นถ้าต้องการให้ไล่ระดับก็1 2 3
อ๋อต้องยกขึ้น
ใช่ครับ ยกขึ้นแทน ส่วน บล็อกนี้นะครับ
จ้ะ
บล็อกนี้จะเป็นการปัด บล็อกนี้จะเป็นการ
ด้านหลังเหรอ
หน่วงเวลาครับ
อ๋อ
บล็อกตรงนี้ ส่วนบล็อกนอกสุดถึงจะเป็นการหน่วงเวลาเป็นที่ปัดด้านหลัง
ตั้งเวลาไว้ ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเราหมุนค้างไว้อย่างเงี้ยจะเป็นการฉีดน้ำด้านหลังนะครับ
อืม ค่ะ
โอเคหมุนขึ้นหรือหมุนลง
อันนี้คือสำหรับด้านหลัง
ใช่ครับ
หน้า
ครับผม
ขึ้นลงหนู
อันนี้ระบบลงทางลาดชันนะครับ ก็คือสมมุติว่าเข้าเกียร์ D เนาะลงทางลาดชันเราไม่ชินเราต้องการให้รถตัวรถช่วยเราก็กดขึ้นมาปุ๊บให้สัญลักษณ์นี้ขึ้น
ค่ะ จ้ะ
ถ้ามันทำงานมันจะกระพริบนะครับแต่ถ้าไม่ทำงานมันจะขึ้นเป็นรูปนี้ค้างไว้
อืม
นะครับเข้าออกง่ายนิดเดียวแค่กดคืนแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
นะครับ อันนี้นะครับที่เก็บสัมภาระมีตู้เย็นด้วย มันจะเป็นช่องแอร์เย็นนะครับเอามือล้วงดูได้ผมไม่ได้โกหกนี่ครับผมโอเคเพิ่มเติมปึ๊บปึ๊บปึ๊บในกรณีนี้ครับในกรณีเราเข้า
จ๋า
car care เนาะ
อืม
โดยทั่วไปแล้วไม่สามารถดึงที่ปัดน้ำฝนขึ้นมาป๊อกได้เลย นะครับ
อืม
มันต้องอย่างน้อยคือสมมุติว่าเราสตาร์ทรถอยู่ เราดับเครื่องครับเรากดดับเครื่องเลยไม่เป็นไร
กดตัวนี้
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ที่ปัดน้ำฝนลงทีนึง
อ่ะ
มันจะค้างตรงนี้ไว้ให้มันถึงยกออกมาได้
อ่ะ จ้ะ
นะครับ
คือเขาไม่สามารถที่จะ
ดึงได้เลย
ดึงได้เลยอ๋อ
ครับผม อันนี้บอกไว้เผื่อ car care เขาทำพัง <laughs> เผื่อเขาไม่รู้นะครับ
เออ ใช่
เหยียบสตาร์ทที โอเคครับผม นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระนะครับมีไฟส่องให้ด้วยนะครับเรื่องของเกียร์เดี๋ยวผมพี่เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ
ค่ะ เหยียบเบรก
โอเคเหยียบไปเลย เกียร์ R จะเป็นเกียร์ถอยหลังเนาะอย่างที่ทราบกันดีพอเข้าเกียร์
จ้ะ
R ปุ๊บกล้องถอยหลังจะขึ้นให้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกล้องอาราวิวให้ถ้าประตูเปิดมันจะไม่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคถ้ามาตัวเนี้ย
เกียร์เอ็น
จะเป็นเกียร์ N เกียร์ว่างนะครับรู้อยู่หรอกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ
ค่ะ
ตัวD นะครับเกียร์เดินทั่วไปแล้วก็ถ้าเข้ามาจะเป็นโหมดสปอร์ต
ค่ะ อืม
นะครับ
ไม่เคย
เดี๋ยวนะครับโอเคโหมดสปอร์ตตัวนี้นะครับจะเป็นเปลี่ยนเกียร์เราจะสามารถ paddle shift เกียร์ได้หรือเปลี่ยนเกียร์ได้โดยการใช้
จ้ะ
paddle shift 2อันนี้อันนี้จะเป็นลบนะครับ
จ้ะ รถ
อันนี้เป็นเพิ่มเกียร์
จ้ะ
ส่วนอันนี้นะครับเพิ่มเกียร์คือดันขึ้น
อืมอ๋อทำได้ทั้งสองแผง
มี7 เกียร์นะครับทำได้2 ที่แต่จะใช้ได้2โหมดคือสปอร์ตกับ
จ้ะ
super sport
จ้ะ
นะครับดันขึ้นเพื่อเพิ่มเกียร์
อืม
ดึงลงเพื่อลดเกียร์
จ้ะ
นะครับถ้าต้องการออกจากโหมดไม่ได้เบื่อแล้วนะครับผลักซ้ายมาแค่นั้นเอง
จ้ะอ๋อ
นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปเกียร์ P นะครับแล้วก็โอเคอันนี้
ค่ะ
auto brake hold
ค่ะ
โอ้คุณพี่รบกวนรัดเข็มขัดให้ผมนิดนึง ปล่อยเบรกนิดนึงครับรถไหลไหม ไหลเนาะเบรกครับ
ไหล
โอเค ปล่อยเบรกครับ ไหลไหมฮะ
ไม่จ้ะ
ถ้าต้องการออกตัวให้เหยียบคันเร่งนะครับไม่ต้องลอง <laughs> อันนี้จะช่วยเราในเรื่องของการ หยุดไฟแดงหรือเบรกบ่อยๆอย่างเงี้ยครับหรือต้องการหยุดรถ
จ้ะ อันนี้คือเราก็ต้องกด
กดให้ไฟอันนี้มันขึ้นครับเวลาระบบนี้ทำงานจะมีไฟเขียวตรงนี้ขึ้น
จ้ะคือต้องกดค้างไว้ให้มันมีไฟ
กดทีเดียวครับกดทีเดียวกดเข้าออกก็ได้
อ่ะ จ้ะ
เหยียบไว้นะครับโอเค
อืม
โอเคนะครับอันนี้คือ auto brake hold นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผลักคืน
ค่ะ จ้ะปาร์ค
โอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันด้านหลังด้วย
จ้ะ
ถอยขึ้นดีไหมฮะ
ดีค่ะ
โอเค
<laughs>
กฎบริษัทต้องเอาให้ครบ นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นที่ล็อกเด็ก
ดีมากค่ะ ล็อกเด็กล็อกเด็ก
นะครับก็รู้ทราบอยู่เนาะว่าข้างในไม่สามารถเปิดมาได้อันนี้คือสามารถเปิดได้อยู่
จ้ะ ก็คือปัด
วิธี ปัดมันเหมือนกันนะครับ
ง่าย จ้ะ
เอาผม
ล็อกเด็ก
กดล็อกไว้ก่อน
นะแม่ตัวนี้ล็อกเด็ก
นะครับ ตรงนี้ก็ส่วนจุดยึดเบาะเด็กนะครับ มันจะมียึดแบบ seat belt กับแบบ ISOFIX กับเป็นตะขอเหล็กเราจะมีด้วยนะฮะอยู่ตรงนี้อยู่ใต้สัญลักษณ์นี้
จ้ะ ค่ะ
จะอยู่ข้างใต้ลึกๆหน่อย
จ้ะ
เบาะนี้สามารถปรับเองได้ถ้าด้านนี้จะอยู่ทางพลาสติกด้านซ้ายมือตรงนี้
จ้ะ
นะครับถ้าฝั่งนู้นก็จะอยู่พลาสติกฝั่งทางขวานะครับ
ฝั่งนู้น
สามารถกดค้างครับแล้วก็เอนขึ้นมาได้ในกรณีเมื่อยนะครับหรือพับเบาะไปเลยก็ได้ก็ทำก็กดอย่างนี้นะครับไปข้างหลัง
ค่ะ จ้ะ อ๋อ จ้ะ คือปรับเบาะ
ใช่ปรับเบาะจนไปถึงพับเบาะเลย
ค่ะ
ได้ โอเคตรงนี้ก็
อันนี้
นะครับอันนี้เป็นม่านบังสายตานะครับดึงออกมาได้
น่าจะสัมภาระไปละ ค่ะ
นะครับปิด จอดห้างนี่จอดคนที่เยอะไม่อยากให้ใครมาเห็นของว่าเรามีอะไรบ้างเนี่ยครับ
อืม
สามารถพับเก็บได้คือพับลงได้
ค่ะ
นะครับไม่ต้องกังวล สามารถพับเก็บได้แบบนี้อยู่
ค่ะ
นะครับ โอเคแล้วตรงนี้ก็สามารถดึงออกได้นะครับมันจะเป็นสปริงสามารถดึงออกได้เลยแล้วก็พับเบาะไป
อืม
พับเบาะจะเป็นในลักษณะนี้นะครับแล้วอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ ได้
ตรงนี้จะมีเขาเรียกว่าสลักมันอยู่นะครับจะไม่สามารถเอาขึ้นได้เลยจะต้องกดนี้ก่อน
ค่ะ เออ กด
แล้วก็ถึงเอาขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
โอเคสองฝั่งทำเหมือนกัน
จ้ะ
นะครับมีที่กันหนีบอยู่นะครับจะกันหนีบถึงบริเวณเอวผม
ค่ะ
ประมาณเนี้ยแต่ถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะไม่กันนะครับ
ค่ะ จ้ะ
ถ้าสมมติว่าในกรณีที่กดอันเนี้ยแล้วมันไม่ปิดให้สามารถเอามือปิดแบบไม่นวดได้เลยนะครับไม่แต่ไม่ต้องแรง
ค่ะ ลองละ
<laughs> ลองแล้วใช่ไหมครับ
ชินชิน
แสดงว่าลองมาแล้วอันนี้เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
คอนโซลกลางดึงออกมาได้นะครับ
โซนกลาง
แขนนะครับลองดูสิ อันนี้
สี่
เปิดที่เก็บแก้วนะครับจะเก็บสัมภาระเพิ่มเติมได้
ค่ะ
นะครับจะมีเขี้ยว
เหมือนรถตาไหมคุณซี
เหมือน
รถจีเหมือนคุณตาไหม
วางแขนนะครับโอเค
ค่ะ
แล้วก็ โอเคถ้าสมมติเติมน้ำมันเติมยังไงนะครับก็คือถ้าในกรณี
มันอยู่ด้านนี้
รถล็อกอยู่รถปลดล็อกอยู่นะให้เด็กปั๊มกดเข้าไปได้เลย
จ้ะ
นะครับ
คือถ้าปกติก็คือเขาแค่กดนี้เติมได้เลยเราไม่ต้องกดอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่รถต้องปลดล็อกอยู่
ปลดล็อกอ๋อปลดล็อก
ครับ
ล็อกรถจากภายในเฉยๆ
ใช่ครับ แต่ล็อกประตูเลยครับแต่ถ้ารถล็อกอยู่มันจะกดไม่ได้
จ้ะโอเคโอเค จ้ะโอเค
นะครับ โอเคตัวนี้จะเติมน้ำมันเบนซินในช่วงนี้แหละเบนซิน91 95 E20 E85 เติมได้นะครับ
ปกติเขาเติมเลยค่ะ
95ผมเติม 95ให้
ก็ค่ะโอเค
นะครับ
แล้วลมยางเติมเท่าไหร่คะ
ลมยางอันนี้ออกมาจากโรงงานมันจะขึ้น E40
หน้าหลัง จ้ะ 40
ครับอันนี้คือออกมาตรฐานโรงงานอาจจะแข็งไป
อืม มาตรฐานโรงงาน จ้ะมาตรฐานโรงงาน40โอเค
ครับแต่ตัวรถมันจะบอกตรงนี้ครับ
จ้ะ อยากรู้ว่าปกติใส่ที่เท่าไหร่
2 ก็ได้ครับ
32ได้เหรอคะ
เนี่ยครับตัวรถจะแจ้งอยู่ตรงนี้แผ่นเพจ
จ้ะ
โทษที
จ้ะ
ประมาณนี้ครับ
โอเค34ปกติโรงงาน40
ครับผม
จ้ะ
เพราะตัวรถเทสไดของเราก็40เหมือนกัน
จ้ะ
ครับ มียังครับ
9 เดือน
อ๋อ
ห้างแบบยื่นได้อยู่
อันนี้มัน
เป็นโชคอัพให้นะครับ
คือเราปลดปั๊บมันขึ้นฟุบ
ใช่ครับกดตรงนี้นะครับ
เหรอ กดตัวนี้เหรอ
จะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันหล่อเย็นนะครับ
อ๋อ จ้ะ
แล้วที่
แบตเนาะแบตนู่น
แบตอันนี้ก็แล้วก็น้ำที่ปัดน้ำฝนนะครับอันนี้ผมเติมให้ประมาณนึงนะครับเพราะเป็นน้ำที่ไม่มีตะกอนแล้วส่วนตรงนี้นะครับในกรณีเดินทางไกลถ้าสมมุติว่ามันจะมีขีด
จ้ะ จ้ะ แม็กมิน
มิลกับ max
จ้ะ
นะให้อยู่ระหว่างกลางไม่น้อยกว่า min แล้วก็ไม่มากกว่า max นะครับก็ถ้าครั้งไหนที่ขับไปแล้ว
จ้ะ มันน้อย
มาเช็คดูแล้วมันน้อยกว่า max น้อยกว่า min เนี่ยสามารถเติมน้ำเปล่าเพื่อเข้าศูนย์นะครับ
อืม อ่าอ่าน้ำเปล่าเข้าศูนย์
ได้เพื่อเข้าศูนย์ ครับเติมไปซ่อมมันไม่เติมไปเที่ยวต่อ
ถูกถูกเข้า
แล้วน้ำมันเบรกก็ใช้เกณฑ์เดียวกันแต่เขาจะมีการตรวจสอบอยู่เป็นระยะไม่ต้องห่วงนะครับวิธีปิดนะครับปิดลงได้เลย
น่ากลัวจัง จ้ะ จ้ะ อ๋อแต่ถ้าเปิดล่ะเอาใหม่อีกทีดิอ๋อ
เปิดก็ต้องเปิดในรถ
เนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหม
ค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องลอง
ตอนนี้ยัง ถ้าโทรถามคุณพ่อก็โทรหาผมก็ได้ไม่เป็นไรครับ
ได้
ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปด้วยกัน
ได้
ขอบคุณต้องขอบคุณติวเตอร์
<laughs>
แล้วก็เซลล์พิเศษเซลล์ตุ้ย
ผิดพลาดประการใดขออภัยหน้าที่นี้
เอาแล้วโฆษณา
เซลล์ตุ้ยนะ
ถ้าสมมุติว่าต้องการเงื่อนไขดีๆนะครับหรือปรึกษาเรื่องใดๆก็มาที่
ได้นะ
MG ช้างอุดรธานีได้นะครับ ยังไงก็ฝากช่อง YouTube แล้วก็โชว์รูมผมด้วยนะครับ